สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิด
Two sides ready to give it their all in what promises to be 90 minutes of end-to-end football.
ขึ้นนะครับ โกยเตะส ตูดิโอนะครับ ก็ประกาศ ว่า
Stay with us for every kick of the ball.
ทีมเขาแพ้เยอะจริงๆ ถ้าเขาแพ้นัด นี้
A warm welcome to you and thanks for joining us for another game live on EA TV.
นะครับ เขาก็จะ ลาออก เลยนะครับคุ้มตรงไหนครับ ได้ลงตัวจริงลิเวอร์พูลแล้วมามาเดอร์สเวลแถมลดเงินเดือนอีก 3,000 คือโกยเตะยังงงเลยครับ ดูสิครับ โกยเตะเดินเฉยเลยครับ
A warm welcome to you all.
นี่นะครับคือ จักรวาล
Without further delay, we are pleased to introduce
multiverse นะครับ
our new manager.
อยู่ดีๆนะครับโกยเตะสตูดิโอก็ย้ายมาทีม Motherwell นะครับ ทีมใน Scottish Premier League นะครับ แล้วก็โกยเตะนะครับ เป้าหมายนะครับ ก็คือจะซื้อตัวนักเตะของลิเวอร์พูลให้หมดเลยนะครับ จะย้ายมาทีม Motherwell หมดเลยนะครับ เราจะเริ่มซื้อคนนี้ก่อนนะครับขอซื้อก่อนเลยสาริจำผมได้หรือเปล่านะครับสารินันก็บอกจำผมได้ไหมครับ อ๋อสารินันไม่ได้มาครับ ขอโทษทีนะครับ มาเราจะลอง offer player swap ดูนะ ได้ไม่ต้องเสียตังค์อ่ะ คุณจะรับไหม ราคาเท่ากัน ได้เลย 2,500 เราต้องประหยัดหน่อยนะ budget เราน้อย โอเค สุดยอด เตะสตูดิโอก็ตื่นเต้นมากนะครับ ที่จะได้เจอสารินัน สารินันเป็นไงบ้าง โอ้ไม่ได้เจอตั้งนานเลย นั่งก่อนเลย สารินันนะก็จะเล่นตำแหน่ง important นะ แต่โกยเตะก็ในใจก็ให้ตัวจริงอยู่แล้วแหละนะครับ เซ็น 5 ปีไปเลยนะครับ โอเค ส่วน wage นะครับ ก็จะได้สัก 7,000ไหมหรือ 8,000 8,000ใส่นั่นจะเอาไหม โอ้โห signing bonus ทำไมมันสูงอย่างนี้วะ สูงมากเลยอะครับ ดูซิอย่างนี้จะยอมไหม ได้ เราก็ได้สารินันมาแล้วนะครับ จาก swap นะครับ เรามาดูกันเลยนะ ขอเป็น player swap แล้วกัน โอเค นี่ผมยอมเปลี่ยนคนนี้ ให้เปลี่ยนตัวไหมครับ เอาอโปสโตลอสตาร์โอ้ เปลี่ยนตัวได้เลย โอเค สุดยอด โอเค กล้าหาญก็จะได้เป็นตัวจริงเลยนะครับ ดีมาก เอเจนต์กล้าหาญบอก โกยเตะก็บอกว่าเซ็นกี่ปีขอ 5 ปีแล้วกัน ได้ไม่มี release clause ค่าเหนื่อยอ่ะ ผมขอสักให้คุณสัก 7,000 คุณจะเอาไหม ลองดูสิ โอ้โห Remove bonus แล้วก็ค่าเหนื่อยเพิ่มให้สัก 2,000 แล้วก็ signing bonus ลดไป 20,000เอ้ย 30,000 เลย คุณยอมไหม โอเค ได้เลยนะครับ โอเค เราเซ็นประตูแล้วขอจับมือก่อน จับมือ อ๋อ ไม่ shake hand กันเลย อ๋อ shake hand โอเค good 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 นะครับ โอเค เป็นมารยาทนะครับ ให้10,000ดู ยินดีครับ โอเค นี่นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ Motherwell นะครับ comeback ที่จะมาเล่นกับโกเอเตสตูดิโอนะครับ นี่นะครับก็ต้องทดลองร่างกายก่อนครับว่าฟิตไหม แต่ยังไงโค้ชก็ให้ผ่านการฟิตอยู่แล้วครับ มาลุยศึกนี้เราต้องชนะให้ได้ เราจะ comeback ให้ได้อันดับหนึ่งให้ได้นะครับ เรามาลุ้นกันเลย เราจะเล่น leg 2ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะ leg 2อ่ะ ยินดีกลับมาโปรฟิสยินดีเพื่อน เรามาสร้าง Motherwell ให้เก่งมากๆกัน เกมแรกนะ
That's what today is all about.
ครับ
A meeting of two talented sides ready to go at it in front of a capacity crowd, not to mention the eyes of the wider football world.
Motherwell โอเค มาครับเกมแรก
Well, hello to you and welcome to another exciting game brought to you by EA TV.
ของโกเตสตูดิโอ นะครับ
I'm your commentator, Guy Mowbray, joined by Sue Smith, and we've got Premiership action for you today.
Motherwell จะ เจอ Hearts นะ ครับ โอ เค
How do you see this one going then, Sue?
Motherwell ก็สามารถซื้อคนไทยได้เยอะขึ้นแล้วนะครับ
Cheers, Guy. Well, I'm sure both managers will have given them their final instructions.
เดี๋ยวก็จะเซ็น Academy อยู่
Go out and give it their all.
แล้วก็เป้าหมายเราก็คือเราจะเอา
Hopefully, that'll be enough for a positive result.
นักเตะของลิเวอร์พูลนะ ครับ
I'm looking forward to this one.
ให้มากที่สุดนะครับ มาสู่อันทีมนี้ให้ ได้นะครับ
It's sloppy in possession.
นะครับ โอเคโอเค
Always a moment to remember for any player.
เฮ้ย
And a
ใบแดง ครับอย่างนี้
last man back, surely this will be red.
ใบแดง
That is the end of his game. The referee shows red.
คือผม บอกก่อนนะ ผมอยาก
Yeah, it's a poor challenge. Last man.
หยุดไปพวกทีม
It was always going to be a red.
ใหญ่ กว่า Motherwell แต่ว่าผมก็
They'll have to readjust now.
ไปไม่ได้ เพราะว่าผมก็ลอง apply PSG Arsenal Chelsea ทุก
In the right position to cut out the pass.
อย่างแล้วแต่ว่าโดนปฏิเสธงานนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เลยต้องมาทีมเล็กนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ
Chance now for a quick transition.
เราก็จะทำให้เห็นว่าทีมนี้เก่ง
Lovely weighted pass. A quick break.
โอเค
And the promise of something happening is over.
โอเค อนันทสุทะลุซารินันจะเปิดสกอร์ได้ไหม จะเปิดสกอร์ได้ไหม จะเปิดสกอร์ได้ไหมซารินันเนี่ยโอ้โห
And he's done really well to keep that out.
คำหลัง โอเค
Promising ball.
ดีดี
Genuine chance.
เฮ้ย
Under a bit of pressure here.
เฮ้ย ชิบหายแล้วโดน1-1แล้วแต่ประตูเราหนึบเห็นปะ
Pretty good save by the keeper.
โอเค เฮ้ย บีบสวยลูก
Denied by a top draw tackle.
โอเคอนันทสุโอเคสารินันสารินันสารินัน เออสารินัน สารินันบอกผมสบายผมเล่นลีกอังกฤษมาก่อนสกอตติชมันง่ายกว่าอังกฤษเยอะเลยนะชีวิตจริงอ่ะโอเคโอเคโอเค
Could be.
เฮ้ย โอเค0-0นะครับ
And the referee's whistle brings the first 45 minutes.
เราไปครึ่งหลังกันครับ
Good vision. Went.
พันธคุณหนึบว่ะ หนึบมากเลยครับ
Properly away.
Well, I think the fans sense that a goal is coming. They've created a lot of opportunities.
ลิเวอร์พูลเพราะว่าแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวค่อยบอกครับเล่นนะใคร ลูกแรกเรียบกำหลังยิงเข้านะครับโก
It's in.
โอเคนะครับแล้วก็จะกลับไปเล่นลิเวอร์พูลหลังจากEP นี้หลังกันนะครับ
Catches this so well. It's a great technique. The power just
สารินันสาริน
Great chance here.
เรียบร้อยครับสารินันได้ลูกแรกแล้วนะครับ
Breathing space for them now.
สุดยอด
anything away from his superb individual goal.
สุดยอด เลยครับสารินัน
So off we go. 2-0 the score now. The goalkeeper ready for it.
ประตูหนึบจริงอะ
Really good. Just needs the composure now.
ยอมลูกนี้นะ
And maybe there could still be something in this game.
เราไม่ต้องดูไฮไลท์หรอก ดูก็ดู
Well, if you watch this again, you can see he's under all sorts of pressure. He still manages to keep his cool and he finishes it off well.
So it's 2-1. Well, it was looking good, but ultimately nothing doing.
โอ้ shit
Chance for the breakaway here.
เฮ้ย
Round nicely and in.
ดูนะจังหวะ
Being urged to shoot. Still a chance off the keeper.
โอ้โห
Well, they refuse to be beaten.
โอ้ my god
Down to 10,
โดนจน ได้นะโอเค
but right back in this game. And just look at the celebrations.
อย่า เพิ่งเป่านะกรรมการ โอเคผมขอ comeback นาทีสุดท้ายให้สารินันเลย
That will keep the attack moving nicely.
อนันตสุ ขอนะลูกอนันตสุทำได้ไหมทำได้ไหม อนันตสุเลี้ยงเยอะทำไม โอ้โห
And that's the final blast.
จบเกมนะครับ
Really fiercely
ไม่เป็นไร นี่คนนี้ก็ย้ายไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรขอให้โชคดีนักเตะเราต้องการคนไทยอย่างเดียวนะครับ1.2 ล้านดูซิว่าจะยอมไหม แบบนี้ดีกว่า ยินดีเลยยินดีอันนี้ยินดีมากโอเค มาแล้ว สุดยอด Let's go. Welcome to Motherwell. มาเราก็จะดูนะครับว่าฤดูกาลนี้เป็นไงบ้าง Scottish Premiership ก็ second stage แล้วก็Scottish Cup ก็ได้ quarter final แล้วก็จะ end season เลยนะครับ ว่าพัฒนาเป็นยังไงบ้างนะครับ สายนันก็เก่งนะ ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิด
Two sides ready to give it their all in what promises to be 90 minutes of end-to-end football.
ขึ้นนะครับ โกยเตะสตูดิโอนะครับ ก็ประกาศ ว่า
Stay with us for every kick of the ball.
ทีมเขาแพ้เยอะจริงๆ ถ้าเขาแพ้นัด นี้
A warm welcome to you and thanks for joining us for another game live on EA TV.
นะครับ เขาก็จะ ลาออก เลยนะครับ นักเตะนะครับก็
My name's Guy Mowbray, delighted to be joined by Steve Smith for commentary,
บอกว่าจะเล่นเต็มที่ให้มากที่สุด นะครับ
and it's all about the Premiership here today.
แต่ตอนนี้อะไรที่น่าสนใจกว่านี้คือ
So what are your expectations from this?
บางนัก เตะนะครับ เล่นแบบ
Well, thanks as always, Guy.
ไม่อยาก ให้โกเอเตะกลับ
Real pleasure to be here. It's been buzzing ahead of kick-off.
ย้ายทีมเลยนะครับ
Let's hope the football is react here.
บางคนก็ เต็มที่นะครับทีมแล้วก็ chemistry เคมีก็ไม่ดีเลยนะครับ ตอนนี้
But not clear.
เนี่ยครับ ประตูก็ถือว่าตั้งใจอยู่นะ แต่บางคนก็ ไม่ตั้งใจ
This is how the hosts line up.
นะครับ
Well, it does look to be a 3-4-2-1.
นี่อนันทสุก็บอ
The flexibility in this will be provided by the wing-backs.
กว่ากูไม่สนแล้วนะครับ
The two midfielders can help in both defence and attack, and they'll look to dominate that midfield battle.
นี่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
Oh, good opportunity.
เฮ้ยเฮ้ย
Oh, well saved. That was a really good chance.
คือ นักเตะหลายคนน่ะ ก็ยอมเล่นเต็มที่นะ
That's been won really smartly.
แต่มันก็มีเห็นปะ ดูสิเขาเล่นไม่ค่อยเต็มที่กันเลยอ่ะ คือห้ามแพ้อะนัดเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เห็นปะเขาเล่นกันไม่ดีเลย
That one's gone out. Throw in the cup. The centre.
ออกเลยนะครับ
Well, what a place to lose the ball just when the chance was on. To edge ahead.
เฮ้ยเฮ้ย
And they take the lead.
นี่เขา เล่น กันไม่ดี
Well, off the bench and onto the score sheet.
จริงๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ ว่าเขาพลาดกันยังไงครับ
What a way to make an impact.
จะเป็นนัดสุดท้ายของโกยเตะหรือเปล่านะครับ สำหรับ Motherwell คือคุมได้มาตั้งซีซั่นกว่านะครับ ก็คนไทยก็11ตัวจริงทั้งหมดเลยครับ
Well, take a look at this.
แต่ว่า
The manager won't be happy with how his team defended there.
เราก็ คนไทย ก็ย้ายจาก ลิเวอร์พูลมา Motherwell นะครับ
You've got to get rid.
ก็เลย
Show some fight when you're trying to win the ball back.
รู้สึก แบบ
Just not good enough.
เราย้ายมาลีกที่ง่ายกว่าเนาะ Scottish แต่ทำไมเรายังเล่นแย่อย่าง
So off we go at 1-0.
นี่นะครับ
Now a sense that something could happen from this.
อนา ทสุ
And that promising position this.
อ่าจะโดนไหมเนี่ยจะโดนไหมเนี่ย
Finish.
โอ้โห
Oh, that's fabulous for the goalkeeper.
And it is. What a fantastic.
He takes it on.
เอ้ย
Oh, it's still in there. Will it open up for him? And a really good bit of goalkeeping to keep that out.
โอ้ โหประตู คือประตูนี่แบบ behavior เขาดีมากเลยนะเขาแบบ
The defender, corner to come.
เต็ม ที่ตลอดเลยอะ มาโกยเตะนะครับ
Into the middle.
ก็
Away.
เมื่อกี้โกยเตะก็ตะโกนมานะครับว่าขอเต็มที่เถอะ
Yet.
ผมรับปากผมจะแก้มือให้ได้ให้มันดีขึ้นให้ Motherwell มันดีขึ้น
Be a throw-in.
นะครับเรามาลุ้นกันว่าจะทำได้ไหม
Hard to win it back there.
เฮ้ย
He's in here.
มานะครับ
Must finish.
เฮ้ย เฮ้ย
Great chance here.
โอ้
Afraid that's gone badly wrong. Hit hard, but hit well, well wide.
โอ้ชิปหายแล้วนะครับชิปหายแล้วนะครับเอ้ยชิปหายแล้ว
For how long?
เฮ้ยประตูอย่านะอย่านะประตู เฮ้ย คือ
A huge
ประตูนะครับ
way you slice
โกยเตะก็บอกเลยเฮ้ย
speaks a thousand words.
คุณ เล่นไล่ผมออกวะเนี่ย
Here's the replay. Well, it's a big mistake from the goalkeeper.
ประตูไม่น่าพลาดเลยนะครับ
Position who aren't clinical with the finish. He'll have to get his head up quickly after that.
โกยเตะนะครับก็ตัดสิน ใจนะครับเอานักเตะที่ไม่ตั้งใจเล่นออกนะครับ
See if he can make amends.
นักเตะก็จะไม่เต็มด้วยคนไทยแล้วนะครับ โอเคแดงประกรณ์
But it seems a fair one.
คือ multiverse นี้ก็ unexpected thing happen เลยนะก็คือสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับก็เกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ
Discussions can now end.
เลยเพราะหนึ่งคือโกยเตะเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลแป๊บนึงนะครับโดน 3-0 นะครับ ก็โกยเตะนะครับก็เป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ที่สำคัญอยากใช้นักเตะคนไทยให้ครบหมดเลยนะครับ โอ้ เราก็เหนื่อยแล้วนะครับ
Well, here's the replay. You do have
ผมอยากรู้มาเลยว่าหลังจากนี้โกยเตะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
But once he's cleared, it's a neat finish. Very cool.
โกลเด้น
Lovely
โอ้โอ้
Now for the finish.
โดนจริงๆด้วยครับ โกยเตะก็รู้สึกเซ็งเลยว่าแบบเปลี่ยนประตูก็โดนเหมือนเดิมนะครับ โกยเตะเขาอายุเท่าไหร่นะครับ เออก็ ยังไม่มั่นใจเลยเนาะก็ยังไม่ได้ให้ character detail ว่าเขาอายุเท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเค มา 15 นาทีสุดท้ายของโกยเตะเราก็จะเต็มที่นะครับ
Off as they get the ball back.
โอเคเอ้ย สวยโมเดิร์นช่วยหน่อยเอ้ย
Now, this has to be another goal.
โอ้ไม่ 5-0 เลยนะครับ
Dream of.
ขอสักลูกหนึ่งประตูปลอบใจ หมดเวลาการแข่งขันนะครับโกยเตะก็อย่างที่เขาประกาศนะเขาจะยอมลาออกนะครับเพราะเขาแพ้
This was certainly a bad day at
นี่นะครับก็
So
มาเดอร์สเวลก็แพ้นะครับ 5-0 ก็ยังงงเลย แต่นักเตะก็มียิ้มนิดนึงนะว่าเราจะได้ผู้จัดการทีมใหม่แล้วนะเพราะโกยเตะนะครับ คือพวกนักเตะก็บอกว่าคุณไม่ได้เล่นเกมเลย คุณเหมือนซิมในฟีฟ่าก็คือคุณมาคุมทีมบ้างไม่มาคุมทีมบ้างนะครับ ในเกมตอนแข่งขันนะครับ
Just a moment of your time.
ได้ครับ นักข่าวก็ถามว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ว่าบัมรุงทิน เหรอกล้าหาญนะครับทรยศคุณนะครับ เพราะเมื่อก่อนตอนอยู่ลิเวอร์พูลเล่นดีดีแต่ตอนนี้ ก็กลายเป็นเล่นไล่โค้ช ผมโมโหมาก โมโหจริงๆนะ ผมดีใจที่ผมจะย้ายทีม แดงประกรณ์นะก็พลาดเยอะนะคุณรู้สึกยังไง แดงประกรณ์อ่ะผม ปั้นเขาตั้งแต่เริ่มเลย ผมก็ดีใจที่เห็นเขาพัฒนา แต่คนอื่นต้องมาปั้นเขาต่อแล้ว อนันทสุนะครับก็ เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ยังไง ผมก็จะบอกว่า โชคดีนะ โกเตสตูดิโอทำดีสุดแล้ว นะ ขอให้โชคดี
Thank you for your time. Really appreciate that. That's all the questions we had for you.
ยินดี ครับผมลาออกแล้ว Goodbye.